กราบสบายดีสบายดีทุกคนต้อนรับเข้าสู่ในช่องของมุกดาสาวเชียงขวาง Channel สำหรับคลิปวิดีโอนี้เนาะทุกคนต้อนรับเข้าสู่ในช่วงของ M Story เป็นการเล่าเรื่องราวที่ว่ามุกดาเนาะจะมาเล่าให้กับทุกคนได้รับฟังนำกัน เนื่องจากว่าตัวนี้เนาะทุกคนมุกดาก็จะมาแอบกระซิบหรือว่าเล่าเกี่ยวกับเรทเงิน อยู่ในสปปลาวเนาะทุกคนเนาะ ซึ่งว่าไผที่ว่าเข้ามาอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับมุกดาสาวเสียงขวางเด้อทุกคน ในการที่จะเฮ็ดคลิปออกมาให้ทุกคนได้รับฟังนำกันเนาะ แล้วมื้อนี้เนาะมุกดา จะมาอัปเดตเรทเงินอยู่ในสปปลาว โดยเฉพาะแม่นเรทเงินบาทแล้วก็เงินเหรียญเนาะทุกคนเนาะ จากที่ผ่านมาหั้นนะเรทเงินบ่คงที่เลย จะมีเรทขึ้นลง โดยเฉพาะแม่นขึ้นนี่หลายเนาะ เวลาที่เราเอาเงินกีบไปเปลี่ยนเอาเงินบาทเนาะ ต้องได้ใช้เงินกีบจำนวนหลายจั่งซี้นะ คือใช้เงินนี่ประมาณ เจ็ดแสน กีบ เพื่อไปเปลี่ยนเอาเงินบาทประมาณ หนึ่งพัน บาท หนึ่งพัน บาทเท่ากับ เจ็ดแสน กีบเนาะแต่ก่อน แต่ว่าตอนนี้เนาะทุกคนเรทนะลงมาแบบ หลายๆคนก็ยังตกใจว่า อ้าวเรทคือลงหลายแท้ แม่นแท้หวาซี้นะเนาะ แล้วก็เงินเหรียญคือกันเนาะ เงินเหรียญก็ลงมา แต่ก่อนเนาะ หนึ่งร้อย เหรียญอยู่ที่ ยี่สิบหก อยู่ที่ หนึ่งร้อย เหรียญนะ หนึ่งร้อย เหรียญอยู่ที่ สองล้านหกแสน กีบนะทุกคน แต่กี้เนาะ ตอนนี้แม่น หนึ่งร้อย เหรียญอยู่ที่ สองล้านหนึ่งแสน กีบ ลดลงมาตั้งว่า ห้าแสน กีบ แบบลดลงมาหลายแฮงแล้วก็คงที่เนาะ ก็ตกใจคือกันว่า โอ้ คือลดลงมาหลายแท้เนาะ แล้วก็ เพิ่นมีตัวนี้เนาะทุกคน เพิ่นจะมีแอปแลกเปลี่ยนนะ เพิ่นเฮ็ดตั้งแต่เพิ่นเฮ็ดแอปแลกเปลี่ยนตัวนี้มารู้สึกว่าเงินลง โดยเฉพาะแม่นเงินบาทแล้วก็เงินเหรียญ เงินบาทปัจจุบันแม่น ร้อย บาทนี่อยู่ที่ หกสิบ หกสิบห้าพัน หรือว่า หกสิบสี่พัน เนาะ แล้วแต่มื้อแต่ว่าช่วงนี้อยู่ที่ หกสิบห้าพัน แล้วก็ หกสิบสี่พัน คันว่า ร้อย บาทนะ เท่า หกหมื่นห้าพัน บาทลาว อืม คันว่า หนึ่งพัน บาทแม่นอยู่ที่ หกแสน หกแสนห้าสิบพัน แต่ว่าบางมื้อก็ลดลงมาประมาณ หกแสนสี่สิบพัน สามสิบเจ็ดพัน แบบนี้เนาะ ก็ยังบ่ทันฮอด หกแสน หรือว่า ห้าแสน เทื่อ แต่ก็ยังดีกว่าที่ผ่านๆมาที่ ที่มันอยู่ที่ เจ็ดแสน แบบนี้เนาะ เจ็ดแสน หกแสน ใกล้จะ เจ็ดแสน แต่ว่าตอนนี้ก็ หกแสนหกสิบห้าพัน เดี๋ยวจะให้ทุกคนมาเบิ่งเรทอยู่ในนี่เลยเนาะ ซึ่งว่าเป็นแอปธนาคารที่ว่า แอปธนาคารที่ว่าเพิ่นเฮ็ดเป็นการแลกเปลี่ยนแล้วก็เรทอัปเดตอยู่ในนี้เลยเนาะ มาอัปเดตเรทเงินล่าสุดกัน เดะ มันจะมีแบบนี้ขึ้นมานะทุกคน แล้วเราก็มาเบิ่งแลกเปลี่ยนเนาะ เราก็มากดแลกเปลี่ยนอยู่ที่ เบิ่ง โอ้ เงินเหรียญแม่นอยู่ที่ ยี่สิบเอ็ด อยู่ที่ ยี่สิบเอ็ดพันแปดร้อย แต่ก่อนหั้นหนึ่งเหรียญอยู่ที่ ยี่สิบหกพัน <laughs> ตอนนี้ลงมา ยี่สิบเอ็ดพันแปดร้อย ส่วนว่าเงินบาทนี่เพิ่นจะ ยี่สิบเอ็ดพันแปดร้อยนะทุกคน ส่วนว่าเงินบาทเนาะ เราก็แตะมาบาท อยู่ที่ หกร้อยสี่สิบแปด กีบ หนึ่งบาทเนาะ อยู่ที่ หกร้อยสี่สิบแปด กีบ แปลว่ายังบ่ทันฮอด หกร้อยห้าสิบ แต่ก่อนแล้วมัน เจ็ดร้อย ตัวนี้หั้นจะเป็นเงินบาทนะทุกคน เพิ่นก็จะมีการซื้อขายอยู่ในนี้เนาะทุกคน มีการซื้อ มี เออ มีการซื้อแล้วก็มีการขาย และส่วนหลายหั้นนะ แต่ก่อนนะ แต่ก่อนเพิ่นจะมีการแลกเปลี่ยนอยู่ อ่า ร้านแลกเปลี่ยนเนาะ แต่ตอนนี้เพิ่นเฮ็ดเป็นอยู่ในแอปตัวนี้แล้วมันก็ง่าย มันเฮ็ดให้เรตเงินแบบคงที่แล้วก็ลดลงมาหลายแรงเนาะทุกคน อืม ส่วนหลายมุกดาก็มักเปลี่ยนเงินอยู่ในนี่แหละ คันว่าเป็นเงินบาทเงินเหรียญอิหยังหั้นนะ เปลี่ยนอยู่ในนี้เลย อันนี้ก็เป็นการอัปเดตเรตเงินเนาะอยู่ที่ สปป.ลาว ช่วงนี้ก็เห็นนักท่องเที่ยวไทยเข้ามาเที่ยวเพิ่นก็ว่ายังคุ้มอยู่เนาะ เพราะว่าค่อนข้างที่เรตเงินที่ว่ามัน มันลงแต่ว่ามันก็ยังคุ้มที่จะมาเที่ยวลาวหั้นนะทุกคน คิดเบิ่งว่า หนึ่งพัน บาทนะ ได้ประมาณ หกแสนห้าสิบพัน กีบ ซื้อหยังก็ได้ ขนาดว่าเช่าโรงแรมนี่ก็ประมาณ มีตั้งแต่ สี่ร้อย บาท ห้าร้อย บาทขึ้นไป แบบว่าสามารถที่จะแบบว่าคุ้มหั้นนะ สมมุติว่า หนึ่งหมื่น บาทก็ประมาณ หกล้านห้าแสน หกล้านห้าแสนก็แม่นเที่ยวลาวได้แล้วจั่งซี้นะทุกคนเนาะ เออ แต่ว่าเรตมันก็คงที่เนาะ คันเทียบใส่แต่ก่อนแบบว่ามันลงมาแล้วนะ แต่มันลงวูบบัดเดียวแล้วมันคงที่ แต่ก่อนมัน มันลงมา มันขึ้น มันลงมา มันขึ้นแบบนี้นะทุกคน อันนี้ก็บ่ย้อน บ่รู้ว่าย้อนปัจจัยใดเนาะ แต่ว่าตอนนี้ถือว่าค่อนข้างที่จะคงที่ คันเทียบใส่เรตอยู่ใน อยู่ในตัวนี้ในทุกมื้อเดะ เพราะว่ามุกดาก็มักมาเบิ่งเนาะ อันนี้ก็มาอัปเดตให้ทุกคนฟังเนาะ ซึ่งว่าปัจจุบันนี้เนาะ เรตเงินแม่นลงแล้วเนาะทุกคน ลงแล้วแต่เราก็บ่รู้ว่าสิขึ้นตอนใด หรือว่าสิลงตอนใด <laughs> อิหยังตอนใดเนาะ อันนี้แม่นอัปเดตปัจจุบันแท้ๆเนาะ แบบนี้เนาะทุกคนเนาะ หรือว่าไผที่ว่า อั่น เอาเงินที่ว่าเป็นเงินบาทอิหยังมาเปลี่ยนอยู่ลาวแท้ๆนี่ก็ เพิ่นก็จะมีเรตของร้านแลกเปลี่ยนอีกต่างหากเนาะ ร้านที่ว่าเพิ่นตั้งเป็นร้านแลกเปลี่ยนเป็นทางการหั้นนะเนาะทุกคน คันว่าแลกอยู่ในนี่หั้นก็เป็นเรตอยู่ในนี่ แต่ส่วนหลายก็แม่นคือกันเนาะ ทั้งเรตทั้งเนาะ ทั้ง อั่น ร้านแลกเปลี่ยนทางการ แล้วก็เรตอยู่ในออนไลน์หั้นนะ อันนี้เนาะก็แม่นเรื่องราว M Story เนาะที่มุกดานำมาฝากมาต้อนทุกคน หวังว่าจะเป็นความรู้แล้วก็เป็นเรื่องราวดีๆ ให้กับทุกคน โดยเฉพาะแม่นคนใดที่ว่าเกียมที่จะมาเที่ยวประเทศลาว อยากรู้เรตเงินอิหยังต่างๆ แบบนี้เนาะทุกคนเนาะ สามารถกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับช่องมุกดาสาวเสียงขวางเด้อทุกคน เดี๋ยวคลิปวิดีโอนี้เนาะมุกดาจะได้ลาทุกคนไปก่อน แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะทุกคน สบายดี บ๊ายบาย.